คุณสุภักดิ์อภานานามสกุลมันตรัตน์อายุ สี่สิบ ปี เดิมมีอาชีพเป็นพนักงานฝ่ายการเงินของบริษัทกรุงเทพ
ใครสนใจสั่งซื้อสินค้าได้นะคะ
แต่โควิดสภาพ จึงไปเรียนตัดผมผู้ชาย
จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช้เวลาหนึ่งปี จากนั้นไปทำงานช่างตัดผมที่ร้านอีกสองปีจึงมีความชำนาญแต่ไม่อยากเป็นเจ้าของกิจการ ออกมาหาทำเลตั้งร้าน
มีกระดาษทิชชู่ด้วยนะคะ
เวลา จึงได้เรียนไปซื้อรถกระบะ
กระดาษทิชชู่แพ็คคู่
และดัดแปลงด้านหลังเป็นร้านตัดผม
ราคาพิเศษ
มีงบประมาณทั้งสิ้นเกือบสามแสนบาท และมาเปิดให้บริการวันนี้เป็นวันแรก ในช่วงเวลากลางคืนที่มีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมาย่านนี้จำนวนมาก เมื่อเห็นก็แวะเข้ามาตัดผมใช้เวลาตัดไม่เกินสามสิบนาที
ที่บ้านก็ใช้กันทั้งบ้านเลยนะคะ กระดาษทิชชู่
ตัดหัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โกนหนวดห้าสิบถึงแปดสิบบาท ตัดผมห้าสิบบาท ตัดผมห้าสิบบาท สีเกต
เฮ้ยพ่อทานยาหมดแล้วเหรอ กินยาหมดแล้วเหรอ
บริการจัดสมุน
โอ้ เก่งนี่
หาเช่าที่เชียงใหม่มันแพง
เก่งจังเลย อุ้ยตกใจ
มาเปิดร้านแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากลูกค้า
ขอบคุณ สามพัน ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ สามพันสี่ร้อย ไลค์นะคะ
ล้างมือ
ไปไหน
ล้างมือ
น้อยสะอาดเป็นสะอาดดีดี
เอาพ่อจะมาล้างมือ
อัธยาศัยดี
จ้ะ
ได้ครับโอนต่อมาในสมบูรณ์
พ่อจะมาล้างมือนะคะ
ยายขายของเลี้ยงน้องสาว
เดินดีๆ เดินดีๆเดินดีๆ
จำได้ภาวนาหรือน้องบีอายุสิบเอ็ดปีนักเรียนชั้นป หก โรงเรียนวัดพุทธราชาอำเภอเมืองจังหวัด
พ่อจะไปล้างมือนะ ว้า
แม่นายเลิศเจริญส้มบัณฑิตปั่นจักรยานสามล้อได้ขายพืชผักนานาชนิด
ย พ่อมาล้างมือนะคะ
จึงได้น้องบีทำงานที่ปีสามปีผู้เป็นยายหามาได้
มือจับปลา
คุณย่ายิ่งเล่าให้ฟังว่าแม่ของน้องบีเป็นลูกสาวคนโตและพ่อน้องบีไม่ทำงาน
น่ะ น้ำยาล้างจานน่ะ ปั๊มปั๊มมาล้างนะ
แม่ของน้องบีจึงบอกน้องบีไม่เคยเลี้ยงเลยได้ขาดทุนฐานะยากจน
นู่นน่ะ นู่นน่ะ
มาและครอบครัวตัดผม
นู่น ขวดนั่นไง
เดินทางซื้อของเก่าขาย
เห็นขวดไหม
จะมีคนอยู่
เห็นขวดไหม เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
มีร่างกาย
เออ ปั๊มทีเดียวพอ
ใจผมบ้าง ตัวบ้าง
พ่อล้างมือนะคะ
ให้น้องบีนำไปขาย แต่ช่วงนี้เราเริ่มออกดอกเลยรับปากให้เจนนิเฟอร์มาเก็บดอกสะเดา แล้วมาทำเป็นมัดๆให้น้องบีไปขาย โดยปั่นจักรยานไปขายชาวบ้านบริเวณชุมชนบ้านไปเขตเทศบาลเมืองสิงห์บุรีบ้างใช้ระยะทางไปกลับเกือบสิบกิโลทุกวันหลายเลิกเดือน
อุ้ยแม่เข้าห้องแล้วเหรอ
ชาวบ้านในพื้นที่ช่วยติดตามกันว่า น้องบีเป็นเด็กใจดี ไม่ยอมทำให้ดูไม่ย่อท้อ ชอบเห็นปั่นจักรยานเก่าๆมาขายของเป็นประจำ จึงแวะไปสอบถามช่วยกันหาจักรยานคันใหม่ให้
เดือนเปิดบ้าน
เมื่อดูสภาพความเป็นอยู่ของน้องบีและครอบครัวพบว่ามีสภาพเป็นอยู่ที่ไม่ถูกสุขลักษณะมีกองขยะเต็มทั้งในบ้านและนอกบ้านและขยะที่ยายเก็บมากองรวมกันไว้ก่อนจะนำไปขาย
พ่อมาเนี่ยพ่อมาแล้ว
นอกจากน้องบีจะทำให้สะอาดและสุขภาพมันเกิดนะครับดูต่อมาบอกว่า นี่คือลุงเหลือขับมอเตอร์ไซค์สีเหลืองอร่ามไม่เหมือนใคร ลุงเหลือมีรักหนานเหลือมีอาชีพซื้อของเก่าชอบนักประดิษฐ์ติดตลก
ขานอกลู่มาแล้ว
ที่ได้จากการออกเร่ซื้อของเก่าทำประตูบ้านและรั้วบ้ ลุงเหลือเปิดประตูหน้าบ้านครับ
ขอบคุณ สามพันเก้าร้อย ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ล็อกล้อเปล่ารถอะ
หลังคาบ้านมีรถเด็กแก้วจอดอยู่จนลุงที่เดินเข้าไปดูชาวบ้านเห็นแล้วก็หัวเราะไม่อนุญาตให้ลุงเหลือว่าหาท้องกล้วยได้
ขอบคุณ สี่พัน ไลค์ค่ะ
หาเหลือขับมอเตอร์ไซค์ที่ดัดแปลงมาจากซากรถเก่า
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ
นำมาประดิษฐ์ใหม่เป็นมอเตอร์ไซค์เครื่องดัน
เดี๋ยวลงไลค์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
มีสีรถมอเตอร์ไซค์เหมือนสีจีวรพระ มีไมค์ทองคำเป็นระบบกรองอากาศ ไม่เห็นก็ต้องมองยิ้มบ้างหัวเราะบ้าง
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ
มองของ มองของอากาศครับ
ใครสนใจสั่งซื้อกระดาษทิชชู่แพ็คคู่ก็จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ
ไปทองคำรถมอเตอร์ไซค์ชุดสีเหลืองเป็นรถสมัครใช้จาก
แผ่นใหญ่แล้วก็หนานุ่มค่ะ
มีทำสีเป็นสี
ไม่ระคายเคือง
ตั้งชื่อว่ารถจักรยาน
ฮะ
ลุงเหลือบอกว่ามันดูดีกว่ารถสัปเหร่อ
ใคร
ดูรั้วบ้านของลุงเหลือครับทำด้วยรถจักรยานเก่าที่ได้ซื้อมาเก้าปีครึ่งแล้วแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
อ๋อ
รถจักรยานหลายคันสภาพยังดีอยู่พร้อมใช้งาน มีคนมาขอบ้าง
พาไปเก็บแล้ว
เด็กนักเรียนที่ไม่มีจักรยานผ่านโรงเรียนมาขอบ้างลุงก็ให้
มัน เอากินข้าวเปล่า
ลุงไม่พอที่จะร้องเรียนได้จบ
อ๋อกินแล้วจ้ะ
มาถึงเวลาสามพัน
อ้าวเหรอ มีปลาครึ่งตัวเนี่ย
เหลือบอกว่าไม่ต้องเกรงว่าคนบ้าประจำบ้านด้วยได้
อ้าวไว้ให้ตากับยายกับน้ำหวานนั่นแหละ
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะ
ไม่ถึงเพราะว่าอะไรที่ลุงทำอย่างนี้หลักการเป็นคนชอบที่สุด ทำที่เอาที่
คุณตากำลัง
ตากินยาแล้วเรียบร้อย
อ่า
ดูเด็กวิ่งไปวิ่งมา
นาชอบกินหอมปลานะ
ใช่ ชอบแท้หัวปลามากที่สุด
ไม่เหมือนคนอื่นไม่บ้า
เออ
ไม่ว่าจะเป็นปลาเผา